ใครๆก็มองว่าพวกผมหน้าตาน่ารัก so cute ตาโต แก้มปัง หางเป็นพวง ซุกซนไม่อยู่นิ่ง อยากรู้อยากเห็น แถมยังกินเก่งทั้งวัน <laughs> แต่เอาเข้าจริงๆ จะมีใครสักคนที่รู้จักกระรอกอย่างพวกผมว่ามีนิสัยยังไง เราน่ารักจริงหรือเปล่า แล้วไปไงมาไง พวกเราถึงมาอยู่ในเมืองร่วมกับพวกมนุษย์ได้ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะ
กลับมาแล้วครับ
นี่ฉันเอง
คุณกำลังมองหาตัวผมอยู่หรือเปล่าอะฮะ
สวัสดีจ้า
เกิดมาไมศาสตร์ ซีซั่น2
แต่ก่อนกระรอกต้นไม้อย่างพวกเราก็อาศัยอยู่ในธรรมชาติแหละฮะ พวกเราหากินและอาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลักเลยฮะ เราน่ะชอบนอนซุกตัวอยู่ในที่มืด เช่น ตามโพรงต้นไม้ หรือในลูกมะพร้าว เพราะว่ามันอบอุ่นและก็รู้สึกปลอดภัย ของโปรดของผมก็คือผลไม้เกือบทุกชนิดฮะ มะพร้าว กล้วย ส้ม มังคุด ผมชอบหมดเลย
อาหารกระรอกนะครับ ตั้งแต่ตรวจเคสมาก็เห็นว่ากระรอกก็กินผลไม้แทบจะทุกชนิด ผลไม้รสหวานพวกนี้ครับเขาก็ชอบ ก็พวกเม็ดผลไม้ต่างๆนะ ผลไม้เปลือกแข็ง พวกใบไม้บ้างนะในกระรอกบางชนิด
พวกธัญพืชและถั่วต่างๆก็อร่อยไม่แพ้กัน และที่คุณต้องทึ่งก็คือกระรอกอย่างเรายังรู้จักกินมดและแมลงต่างๆเพื่อเสริมวิตามินและธาตุอาหารบางชนิดที่ไม่มีในผลไม้อีกด้วยนะ โดยเฉพาะแมลงหรือว่ามดที่กำลังกักตุนอาหารก่อนถึงฤดูหนาวเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเรา ก็เรื่องกินมาเรื่องใหญ่นี่นะ โดยเฉพาะพวกผลไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันจำเป็นมากๆกับฟันของพวกเราเลยล่ะฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วกระรอกเนี่ยเราจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ฟันแทะฟันหน้าเนี่ยครับเขาจะยาวตลอดเวลาไม่เหมือนกับเราของเราเนี่ยฟันเนี่ยเราไม่ได้งอกยาวเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ในกลุ่มสัตว์ฟันแทะเนี่ยฟันเขาจะยาวเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้ายาวเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันไม่มีการตะไบหรือลับให้มันทื่อลงไปเรื่อยๆมันก็จะยาวจนผิดรูปเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องได้มีการแทะพวกกิ่งไม้เปลือกไม้หรือพวกผลไม้เปลือกแข็งเพื่อช่วยรับฟันเขาให้สั้นลงครับ
นี่เข้ามาดูใกล้ๆสิฮะ นี่ไงฮะฟันผม <laughs> เห็นสีส้มๆนี้ไหมฮะ นี่แหละความลับละที่ฟันหน้าผมเป็นสีส้มไม่ใช่เพราะว่าขี้ฟันหรอกนะฮะแต่มันคือชั้นเคลือบฟันสุดพิเศษที่มีส่วนผสมของธาตุเหล็กที่ทำให้ฟันผมแทะได้ทุกอย่างโดยที่ฟันผมไม่แตกสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะฮะพวกกระรอกเด็กๆสามารถนั่งแทะพวกถั่วลิสงแห้งเมล็ดถั่วลันเตาแห้งเมล็ดทานตะวันได้ทั้งหมดเลยฮะ พูดถึงเรื่องการกินพวกเรามีความลับเล็กๆจะบอกฮะ คุณรู้หรือเปล่าฮะว่าการกินของพวกผมทำให้ต้นไม้เยอะขึ้น
กระรอกเนี่ยเขาปลูกต้นไม้ ไม่ใช่กระรอกเนี่ยกินผลไม้กินอะไรเข้าไปแล้วไปอึแล้วมีเม็ดอยู่ตามดินแล้วต้นไม้งอกนะไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือกระรอกเนี่ยเขาเป็นลักษณะนิสัยของเขาคือเขาชอบกักตุนอาหารเขาจะชอบเอาพวกเมล็ดธัญพืชเมล็ดผลไม้ต่างๆหรือผลไม้เปลือกแข็งต่างๆไปซ่อน ตามที่ต่างๆที่เขาต้องซ่อนเพราะว่าเขาจะคิดว่าเอ้ยถ้าในยามที่แบบว่าอาหารขาดแคลนเนี่ยฉันสามารถเอาไอ้ตรงที่ฉันไปซ่อนเนี่ยมากินได้นะคราวนี้เนี่ยสมมุติซ่อนไปสัก10ที่บางทีมันนึกได้9ที่ อีกที่หนึ่งอ่ะลืมพอลืมเสร็จปุ๊บไอ้ตรงที่เขาไปซ่อนเนี่ยบางทีเขาไปขุดดินฝังเอาไว้มันก็เลยงอกขึ้นมาเป็นต้นไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจหรือความไม่ตั้งใจแต่หมอคิดว่าเป็นเรื่องไม่ตั้งใจมากกว่าแต่มันก็เป็นผลดีกับธรรมชาติหมอเรียกว่าเป็นคนสวน <laughs> ครับ
แหมคุณหมอเฉลยความลับของพวกเราแบบนี้ผมก็เขินไปเลยนะสิฮะ <laughs> แต่ว่าพวกเราถึงจะชอบกักตุนแอบซ่อนอาหารแถมยังขี้ลืมแบบสุดๆแต่ก็เป็นการลืมที่ช่วยธรรมชาติใช่ไหมล่ะฮะ สัตว์อื่นเขาอาจจะช่วยขยายพันธุ์พืชต่างๆผ่านก้อนอึบ้างหรือพวกแมลงก็ใช้วิธีการผสมเกสรในการขยายพันธุ์พืชมั่งแต่ว่า กระรอกอย่างเราเนี่ยเราปลูกต้นไม้ด้วยการปลูกจริงๆเลยล่ะฮะเพราะเราทั้งขุดดินหย่อนเมล็ดหรือปลูกลูกไม้ลงไปแล้วก็พวกกระรอกที่โตแล้วรู้จักห่วงใยแล้วก็แบ่งปันของกินตามธรรมชาติให้กับกระรอกเด็กที่ยังเล็กอยู่โดยเราจะซ่อนพวกผลไม้สุกหรือเมล็ดพืชต่างๆไว้ตามรอยแยกของกิ่งไม้เผื่อว่าเจ้าตัวเล็กที่กำลังหิวจะได้มีของอร่อยไว้กินง่ายๆไงเราก็มีมุมอ่อนโยนเหมือนกันนะฮะ ว่าแต่ว่าคนอื่นๆเขาจะมองพวกผมยังไงบ้างนะอยากรู้จังเลย
ชอบค่ะ เพราะจะกระรอกน่ารัก
มันน่าฮักนะมันไต่ไปไต่มานี่แหละลองบางครั้งเขาก็ สังเกตดูพอมันเนี่ยนะกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่น่าฮักนะ
รู้สึกว่าน้องดูน่ารักครับตุ้มปุ๊กดีใช่
รู้สึกว่ามันเป็นสัตว์น่ารักมันดูซุกซนมันดูแบบว่องไวอ่ะถ้าเด็กๆมองมันก็คิดว่าแบบเหมือนมาจากการ์ตูนมาจากนิยายนะประมาณนี้ครับผม
มันก็คือหนูที่ดูดีขึ้นครับแล้วก็เป็นหนูที่ชอบปีนต้นไม้
ก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีถ้าแบบมันไม่ได้สร้างความเสียหายให้เราค่ะ
คุณคิดว่าเพราะอะไรถึงเจอกระรอกอย่างพวกเรามากขึ้นในเมืองฮะ
เราคิดว่าที่กระรอกเข้ามาอยู่ในเมืองมากขึ้นนะคะมันไม่ได้เป็นเพราะมันตัวกระรอกอะมาบุกเมืองแต่เป็นเพราะว่าคนของเราอะขยายเมืองให้ใหญ่ขึ้นแล้วไปลุกล้ำเขตของกระรอกมากกว่าค่ะ
อาจจะว่าธรรมชาติไม่มีที่ให้เขาอยู่อาศัยแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์
อาจจะเป็นเพราะ มีป่าน้อยลงด้วยแล้วก็ในเมืองอาจจะมีอาหารการกินมากยิ่งขึ้นเพียงพอกับตัวกระรอกด้วยครับ
มันเป็นธรรมชาติของมันหิวอะเนาะ มันบ่มีอย่างจะกินมันก็ต้องจะหนีเข้ามาพึ่งต้นไม้ในหมู่บ้านเนี่ยกันในบ้านนี่ค่ะ อันน่ะเพราะว่าคนไทยเขามันชอบไปทำลายป่า
มนุษย์ไปบุกบ้านกระรอกก่อนหรือเปล่ากระรอกก็เลยกลับมาอยู่แบบในเมืองเราเพราะว่าจริงๆแบบ ถ้าเราไม่ไปแบบบุกป่าไม่มีข่าวตัดไม้ทำลายป่ากระรอกก็คงอยู่ในป่าแหละครับ
ความน่าว้าวของเขาคือเรื่องการปรับตัว เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ง่ายกับทุกสภาพแวดล้อม ถ้าคิดง่ายๆก็เหมือนกับหนู หนูเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้ เขาสามารถขยายพันธุ์ได้แบบเยอะๆ อย่างกระรอกเนี่ยมาอยู่ในเมืองก็สามารถขยายพันธุ์ได้ แล้วเขาปรับตัวเองเข้ากับสภาพแวดล้อมในเมืองได้เป็นอย่างดี เอาชีวิตรอดขยายพันธุ์ทำไมเราเห็นในเมืองเนี่ยมีกระรอกเยอะแยะไปหมด อีกหนึ่งปัญหาบางทีหมอไม่ได้มองแค่ว่าเราเข้าไปลุกอาณาเขตของเขาอย่างเดียวนะครับ หมอมองว่าการปล่อยกระรอกจากที่แบบว่าไม่อยากจะเลี้ยงละปล่อยออกไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา เวลาที่เราเลี้ยงกระรอกหรือเราไปซื้อกระรอกมาเลี้ยงเนี่ยเราคิดว่าโอ้โห น่ารักมากๆเลยฉันต้องเลี้ยงน้องต้องนิสัยดีน้องต้องเนี้ยแต่เวลาเลี้ยงไปเรื่อยๆอาจจะไม่คิดแบบนั้นเพราะกระรอกมีหนึ่งนิสัยคือขี้ตกใจ เวลาตกใจแล้วทำไงตกใจแล้วกัด พอกัดแล้วเจ้าของรู้สึกยังไงเจ็บเสียใจร้องไห้เลี้ยงไม่ได้ละ ถ้าเลี้ยงอีกต้องโดนกัดอีกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่จะทำคืออะไรก็ไม่ได้ไปปล่อยสู่ป่าบางทีเอาไปปล่อยข้างนอก ปล่อยขึ้นต้นไม้ไปปล่อยในสวนสาธารณะแบบเนี้ย ถามว่าเขาอยู่ได้ไหมเขาอยู่ได้นะครับเพราะเขามีความสามารถเรื่องการปรับตัวเพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เกิดเหตุที่ว่าทำไมเราเห็นประชากรกระรอกมันเพิ่มมากขึ้นในเมืองอันนี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาก่อนที่เราจะเลี้ยงเขาเนี่ยเราต้องรู้จักเขาจริงๆเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเอาเขาไปทิ้งเวลาที่เราไม่ต้องการเขา นี่ครับ
บางคนเนี่ยอาจจะเห็นกระรอกอย่างพวกผมเป็นสัตว์ตัวเล็กๆน่ารัก และถ้าคุณทำให้ผมตกใจแล้วล่ะก็ อาจจะโดนผมข่วนหรือกัดเข้าให้ก็ได้นะ พวกผมขอโทษจริงๆนะฮะ แต่ว่าพวกเราก็เป็นอาหารของสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าในธรรมชาติเหมือนกัน นั่นคงเป็นเหตุผลที่ทำให้กระรอกน้อยไร้พิษสงแบบพวกเรา มีนิสัยที่ขี้ตกใจ หวาดระแวง และปราดเปรียวว่องไวไงฮะ แต่ว่าก็ยังมีคนอีกหลายๆคนที่เขารักและเลี้ยงดูพวกเราอย่างดีดูอย่างพี่คนนี้สิ
ความน่ารักของกระรอกที่ทุกคนโดนตกก็คือความร่าเริง ตาเขา energy ของเขาใจที่มินิแล้วก็มีขนที่นุ่ม มีหางที่สวย เป็นจุดเด่นของเขาเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตแรกที่ว่าเราได้เริ่มเลี้ยงอะไม่ใช่หมาแมวแต่ว่าเป็นกระรอกค่ะ ก็ตั้งแต่น่าจะประมาณ 6-7 ขวบก็เริ่มเลี้ยงแล้วค่ะ ตอนเด็กๆเราเห็นน้องเนี่ยตัวเล็กๆหางฟูๆเดินไต่ตามต้นไม้หรือเสาไฟฟ้าเนี่ยเราก็อยากจะเอื้อมเข้ามากอดหรือว่าเอื้อมเข้าไปลูบขนของเขาแต่ว่ามันอยู่สูงเกินจนแบบ เราไม่รู้ว่าเราจะแตะต้องน้องได้หรือเปล่า น้องกระรอกเนี่ยจะเป็นสัตว์ในฝันของเราเลยเป็นสัตว์ที่วิเศษอะไรขนาดนี้
ได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกใจฟูเลยฮะ
น้องเขาค่อนข้างขี้อ้อนค่ะ คือนอนด้วยกันแล้วก็นอนขดกลม น่ารักมากโอ้โหเราหลงรักไม่ไหวเลยค่ะตอนนั้น เขามีความอิสระในการที่ว่าเขาใช้ชีวิต ฉันจะวิ่งไปทางไหนฉันจะวิ่ง ฉันไม่สนว่าอะไรคือของถูกของแพง ใส่เดี่ยวได้หมด คือแทะได้ทุกอย่าง เขามีอิสระในการลิ้มรส ในการที่จะดูว่าอันนี้รสเปรี้ยวไหม ฝาดไหม หรือว่าทุกอย่าง เขาจะไม่ได้อยู่ในกรอบที่ว่าเราต้องการที่จะอยู่ แล้วความฉลาดของเขาเนี่ยจะแกมโกง คือดื้อตาใส เขาจะแบบรู้ว่าจะต้องเราไม่ชอบอะไรหรืออะไร แต่คือเขาก็ยังจะทำแบบว่าถึงต่อให้เราดุเราก็ไม่ทำร้ายเขาอะค่ะ เพราะว่าเขารู้วิธีเอาตัวรอดก็คือวิ่งวิ่งหนีอย่างเดียว แต่ถ้าเวลาที่เขาแบบรู้สึกปลอดภัยปุ๊บเขาจะกลับเข้ามาหาเราทันที แล้วถ้าเราไปขัดใจเขา เขาอาจจะมีคำว่าวีนเหวี่ยงแบบจะมีเสียงเล็กๆน้อยๆหรือเขาอาจจะแบบเชิดเราเลยหรือแบบงอนเราก็มี
ว่าแต่เพื่อนๆชื่ออะไรกันบ้างฮะแนะนำหน่อยได้ไหมฮะ
3ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างกัน อย่างตัวแรกเนี่ย น้องเขาเนี่ยจะชื่อว่าน้องร่ำรวยค่ะ จะเป็นน้องโดงเกาะทองอุทัย ตัวเนี้ยจะเป็นกระรอกมีความติดคนมากที่สุด แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด เขาจะเอาแต่นอนกินแล้วก็นอนเป็นส่วนใหญ่ แล้วสายพันธุ์เนี้ยคือเขาจะเชื่องกับทุกคนที่ให้อาหารกิน แล้วก็น้องตัวที่2ชื่อไอ้ดื้อ คือเขาจะอยู่กับคนวิ่งหาคนอยู่ตลอดเวลา คือเขาจะค่อนข้างที่ติดคนมาก ทุกคนที่เขาพบเห็นเขาก็เลยตั้งชื่อมันว่าไอ้ดื้อ ก็เลยเรียกว่าไอ้ดื้อมาตลอดเลยค่ะ น้องเขาจะเป็นกระรอกแดงท้องขาว ตระกูลหลากสี แดงท้องขาวเนี่ยลักษณะของเขาอะตอนเด็กๆเขาจะสีน้ำตาลแดงทั้งตัว แต่ถ้าเวลาที่เขาโตขึ้นเนี่ยท้องเขาจะปรับเปลี่ยนสีเป็นท้องสีขาวครึ่งหนึ่งเลยค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของกระรอกนะคะ แต่ละสายพันธุ์มีความแตกต่าง ขนาดสีหน้าตาและลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกัน อย่างตระกูลหลากสีเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนสีได้ทุกปี จะสร้างความประหลาดใจให้กับเราได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วต่อมาก็จะเป็น น้องนี่ค่ะ ชื่อน้องเศรษฐี น้องเขาจะเป็นเทาภูเขาค่ะ เทาภูเขา จะแตกต่างจากหลากสีตรงที่ว่าเขาจะขนนุ่ม ขนยาว ถ้าเปรียบเสมือน หลากสีธรรมดาอย่างแดงท้องขาว เทาท้องขาวปกติ เทาภูเขาเขาจะเหมือนแมวเปอร์เซีย และไอ้นี่จะเป็นเหมือนแมวปกติทั่วไปค่ะ ขนเขาจะยาวและนุ่มมาก และน้องเขาจะนุ่มนิ่มสุดๆ ส่วนมากสายภูเขาจะมีสีที่ค่อนข้างสีอ่อน จะไม่ใช่สีออกสด จะออกพาสเทล บางตัวสีชมพูอ่อน บางตัวสีขาวสีครีมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ้งไปเลยฮะ ขอบคุณนะฮะที่รักแล้วก็ดูแลเพื่อนๆของผมอย่างดีเลย บางคนเนี่ยอาจจะเห็นกระรอกอย่างพวกผมเป็นสัตว์ตัวเล็กๆน่ารักแต่รู้ไหมครับว่าพวกผมกลับเป็นที่รังเกียจของชาวสวนเพราะว่าพวกผมเนี่ยชอบกัดกินแล้วก็ทำลายพืชผลไม้ของเขาและวิธีที่ช่วยชาวสวนกำจัดพวกเราจากธรรมชาติก็คือจับลูกกระรอกเล็กๆมาขายให้กับร้านสัตว์เลี้ยงเพื่อหาคนนำไปเลี้ยงต่อครับทำให้กระรอกน้อยส่วนใหญ่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเหมือนกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆเลยเจ็บป่วยได้ง่ายแล้วก็ตายก่อนอายุขัยนั่นแหละฮะ นอกจากจะจับลูกกระรอกไปขายกันแล้วพวกมนุษย์ก็ชอบตัดฟันของผมเพราะนิสัยขี้ตกใจและชอบกัดของผมน่ะมันเจ็บมากๆเลยล่ะครับ
ต้องถามว่าจุดประสงค์ของการตัดฟันเพื่ออะไร อันแรกคือสมมุติถ้าบอกว่าเพื่อช่วยเขาเพราะว่ากลัวเขาฟันยาวจนเกินเหตุอย่างเงี้ยก็ต้องดูรอให้น้องมีปัญหาก่อนแล้วค่อยตัด กับอีกกรณีหนึ่งที่หมอถามเนี่ยหรือว่ามีคนติดต่อเข้ามาคือกระรอกที่เขาเลี้ยงเอาไว้กัดเจ้าของ แล้วก็เลยอยากตัดฟันให้สั้นลงหรือทำให้ฟันเนี่ยทื่อไม่คม เพื่อเวลากัดเจ้าของจะได้ไม่เจ็บ อันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าถ้าตัดไม่ดีตัดผิดเนี่ยฟันแตกจนเข้าไปถึงโพรงประสาทฟันคือปวดมากๆเลยนะครับแล้วการปวดมากๆเนี่ยทำให้กระรอกเสียชีวิตได้ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเลือดบริเวณที่มันเลี้ยงโพรงฟันเนี่ยมันมีเส้นเลือดอยู่เหมือนกัน ถ้าเราตัดลึกจนเกินไปเนี่ยเลือดไหลไม่หยุดอันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน ตามพฤติกรรมโดยธรรมชาติของเขาอะกระรอกเนี่ยเขาจะลับฟัน ตามธรรมชาติอยู่แล้ว เราอาจจะต้องไม่ได้ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรตรงนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็ด้วยประการทั้งปวงไม่แนะนำให้ตัดฟันกระรอกเลยครับ
คือตรงเนี้ยอยากจะบอกว่าชาวสวนพวกไร่ทุเรียนสวนทุเรียนสวนผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะภาคไหนก็แล้วแต่ คือกระรอกเนี่ยคือศัตรูตัวฉกาจเลยเหมือนผักผลไม้ก็จะเป็นพวกแมลงใช่ไหมคะ ไอ้พวกเนี้ยก็คือผลไม้เนี่ยเขาจะเสียหายเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มารักกระรอกเหมือนพวกเรา เขาก็จะมีการเป็นเบื่อกระรอกบ้าง หรืออาจจะให้แบบว่าคนแถวบ้านรับจ้างยิงกระรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในทุกๆปีกระรอกเนี่ยจะลดลงประชากรลดลงขึ้นเรื่อยๆ เรานึกในสิ่งที่อย่างนั้นไม่ออกเลยนะคะว่าถ้าโลกนี้ไม่มีกระรอกเราคงเงียบเหงามากๆจะได้ยินเสียงแต่เสียงนก ซึ่งจะไม่มีเสียงตอบรับของแบบ เพราะๆเล็กๆของน้องกระรอก มันคงน่าเบื่อขึ้นเยอะค่ะ
ถามว่าเขาเกิดมาทำไมใช่ไหมครับกระรอกสำหรับกระรอกหมอคิดว่าในธรรมชาติเนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยหมอว่าเขามีหน้าที่ของเขาที่บอกไปว่าเขาเป็นคนสวนหรือเป็นนักปลูกต้นไม้ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ช่วยขยายพันธุ์พืชซึ่งรวมหมายถึงสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้ล่าอย่างเช่นพวกเสือก็มีความจำเป็นในธรรมชาติหรือว่าอีแร้งก็มีหน้าที่กำจัดซากทุกอย่างนะครับธรรมชาติถูกออกแบบมาให้ทุกอย่างมันต้องสอดประสานสอดคล้องกันแล้วก็สมดุลซึ่งกันและกันกระรอกก็เป็นหนึ่งในนั้นการที่เขาปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายๆแล้วก็อยู่ได้ในทุกสภาพแวดล้อมอันเนี้ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ธรรมชาติวิวัฒนาการให้เขาเพราะขาดเขาไม่ได้นั่นเองเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเขาให้ได้
ขอบคุณคุณหมอหมูนะคะที่มองเห็นความพิเศษและคุณค่าในกระรอกแบบพวกผม ผมอยากให้มนุษย์เอ็นดูพวกผมไม่ทำร้ายหรือว่าจับพวกผมไปขายก็คงจะดีและถ้าคุณอยากทำความรู้จักกับผมมากขึ้นเวลาเดินตามต้นไม้ใหญ่ก็ลองเงยหน้าขึ้นมามองพวกผมบ้างดูสิครับเราอาจจะกำลังปีนป่ายกระโดดเล่นตามกิ่งไม้อยู่ก็ได้นะคะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยเป็นทั้งที่หากินเป็นทั้งบ้านและก็เป็นที่เลี้ยงลูกของพวกเราไงครับ หากที่ไหนมีกระรอกจึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้เลยว่าที่นั่นมีร่มเงาและคุณจะพบกับพวกเราแน่นอนอย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะครับโอ้นั่นถั่วนี่นะขอตัวก่อนนะครับ